เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
สวยสุดคุ้มสุดต้องคันนี้เลยครับ ออกใหม่ป้ายแดง1.4 ล้านเป็นมือ 2 วันนี้มันถูกกว่าป้ายแดง 1 ล้านเหลือเพียงแค่ 388,000 บาทครับ ใครชอบ NISSAN TEANA นะครับวันนี้มาชมกัน ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า NISSAN TEANA นะครับผมรถปี 2016 เป็นรุ่น 2.0 XL นะครับผมเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับเลขไมล์คันนี้ถือว่าน้อยมากเพียงแค่ 72,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนหมดเลยนะครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงแพงมากครับ1,400,000 กว่าบาทนะครับเป็นมือสองวันนี้เชื่อไหมว่าราคาหายไปเยอะมากครับถูกกว่าป้ายแดง 1 ล้านบาทครับผมขายเพื่อนเพียงแค่ 388,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์เลยครับออกรถ0 บาทผ่อนนาน84 งวดนะครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเองนะครับถ้าใครชอบสนใจนะครับสอบถามมาได้เลยครับด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับโคมไฟใส่กิ้งเลยนะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นลายโครเมียมนะครับผมสีเงาปิ๊งเลยนะครับเพื่อนๆนะพร้อมกับโลโก้นิสสันนะครับด้านล่างสุดเนี่ยมีไฟตัดหมอกให้ 2 จุดนะครับผมเดิมจากโรงงานเลยครับคันนี้นะครับผมได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานของนิสสันนะครับผมตัวแม็กเนี่ยเงาปิ๊งเลยนะครับยางของโยโกฮาม่าปี 2024 ครับที่สำคัญเนี่ยได้ดิสเบรก4ล้อด้วยครับด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกฮาโลเจนนะครับโคมไฟใส่กิ้งนะครับผมดีไซน์บอกเลยว่าค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องถอยหลังนะครับติดตั้งมาจากโรงงานเลยครับเพื่อนๆนะและคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Pure Drive CVT นะครับใช้งานง่ายประหยัดอัตราเร่งดีครับด้านล่างเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งท่อคู่นะครับคันนี้ผมย้ำเลยว่าโครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานครับด้านท้ายนะครับผมช่องเก็บของถือว่ากว้างมากนะครับสามารถใส่ของได้เยอะนะครับที่สำคัญเนี่ยสภาพใหม่มากครับเพื่อนๆและต่อมานะครับดูเลยครับอ่างด้านท้ายนะครับตรงนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีมาให้ครบนะครับสังเกตไหมว่าอ่างด้านท้ายนะครับไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมาเพราะว่ารอยซีลกาวเนี่ยเดิมหมดจากโรงงานเลยครับน็อตยึดฝาโปรงท้ายนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับและไหลมาที่สลังด้านขวานะครับรอยเหล็กพับเป็นอาร์คเดิมหมดจากโรงงานนะครับซ้ายขวาเนี่ยต้องเหมือนกันนะครับรถเรานะครับรับประกันอีกครั้งว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาครับพามาชมห้องโดยสารภายในนะครับผมคันนี้สภาพเนี่ยใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงมากครับที่สำคัญเลยเนี่ยออปชันเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องกันเลยนะเลขไมล์คันนี้นะครับผมเพียงแค่ 72,000 กิโลรับประกันไมล์แท้ครับพวงมาลัย power multi function นะครับผมมีแอร์แบ็กให้ 1 ใบสภาพกริบมากครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องถอยหลังเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับปุ่มแป้นต่างๆเนียนกริบเลยนะครับแอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอลนะครับไหลมาที่เกียร์นะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์เป็นลาย Kevlar ค่อนข้างสวยเลยครับและตัวนี้นะครับผมมีช่องวางแก้วน้ำให้ 2 ช่องนะครับหรูหรามาก ต่อมานะครับตัวเบาะกันเลยนะครับผมคันนี้ได้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับออปชั่นหลักล้านแต่ว่าจ่ายเงินเพียงแค่ 388,000 บาทครับคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับฟังก์ชัน memory เบาะมีมาให้ 2 จุดครับมาพร้อมกับฟังก์ชันม่านหลังไฟฟ้าเซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้ครบเลยครับภายในคันนี้นะครับผมออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับที่สำคัญเนี่ยสภาพเนี่ยใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงมากครับเบาะด้านหลังนะครับผมสภาพเนี่ยสวยมากเนียนกริบเลยนะครับผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับตรงกลางเนี่ยมีพนักพิงแขนให้นะครับผมสามารถวางแก้วน้ำได้นะครับและคันนี้นะครับมีฟังก์ชันแอร์ด้านหลังมาให้ครบเลยนะครับเทียน่าผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ฟองน้ำเนี่ยเบาะเนี่ยนั่งแล้วนุ่มมากสบายมากครับใครอยากได้อยากขับรีบมาจัดเลยพามาชมโครงสร้างรอบคันนะครับผมรอยเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบนะครับไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับหน้าหลังเนี่ยต้องเหมือนกันนะครับผมรถเราทุกคันเนี่ยเป็นรถบ้านนะครับซื้อมาจากลูกค้าโดยตรงนะครับคันนี้ปีใหม่ไมล์น้อยเลขไมล์ก็โคตรน้อยเลยครับเพื่อนๆเม็ดอาร์คฝั่งด้านขวานะครับก็เดิมหมดจากโรงงานเหมือนกันนะครับไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมานะครับหน้าหลังเนี่ยต้องเหมือนกันนะครับผมต้องพูดเลยว่ารอบคันเนี่ยเดิมหมดจากโรงงานนะครับสีเดิมน็อตเดิมโครงสร้างเดิมครับคันนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับอัตราเร่งดีมากๆเลยครับเพื่อนๆต่อมานะครับตัวโครงสร้างไปดูเลยครับน็อตยึดฝาโปรงด้านขวานะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซอกด้านในซุ้มหัวโช้คเดิมหมดเลยนะครับรอย QC อยู่ครบเลยนะครับไหลยาวมาที่คานด้านหน้านะครับพลาสติกเนี่ยไม่ได้แกะเลยนะครับผมไปที่ฝั่งด้านซ้ายเลยนะซุ้มหัวโช้ครอย QC อยู่ครบหมดรอยซีลกาวครบหมดนะครับน็อตยึดฝาโปรงเห็นไหมครับเดิมๆจากโรงงานนะครับผมไหลมาที่ฝาโปรงเลยครับรอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับปีใหม่ไมล์น้อยราคาถูกคุ้มค่าต้องคันนี้เลยครับสรุปนะครับผมกับเจ้า Nissan Teana คันนี้นะครับผมรถปี 2016 นะครับเป็นรุ่น 2.0 XL เลขไมล์แท้เพียงแค่ 72,000 กิโลครับรถบ้านมือเดียวนะครับเพราะว่ามีเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเลยนะครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงแพงมากครับประมาณ1,400,000 บาทนะครับเป็นมือ 2 วันนี้ราคามันหายไป 1 ล้านบาทวันนี้ขายเพียง 388,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านแต่ถ้าสนใจนะครับผมซื้อเป็นเงินผ่อนนะครับตัวนี้ฟรีดาวน์ครับออกรถ0 บาทผ่อนนานแต่4งวดผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเองนะครับถ้าใครชอบเนี่ยรีบทักเข้ามาเพราะว่าคันนี้มีเข้ามาไม่บ่อยนะครับที่สำคัญเนี่ยเรานะครับผมรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเป็นสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวสวมสร้างสวมทะเบียนโอนได้ปลอดภัย 100% ครับที่สำคัญนะครับถ้าชอบสนใจโทรมาเลยครับ